แล้วช่วงนั้นน่ะช่วงที่ว่ามันได้เงินเดือนขนาดเป็นแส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 นมาเนี่ยแล้วมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าคาเฟ่อะล้มลงไปเลยตอนนั้นใช่ไหมที่มันถึงจุดต่ำสุดของชีวิตเลย
อืม
ครับงานไม่มีทำคาเฟ่ก็ไม่มีแล้วดังนั้นละครก็ไม่มี
คือมัน1 2 3เปี้ยงอย่างนี้เลยป่ะหรือมันค่อยๆแล้วเราปรับตัวไม่ทันเหรอเฮ้ยมันเริ่มน้อยแล้วเว้ยเฮ้ยรีบใช้
ค่อยๆ
อืม
นี่ก่อนเฮ้ยต้องเริ่มมัน
พอจะใช้นี่เดี๋ยวมาอีกแล้วฮัลโหลกินข้าวนะอะไรเงี้ย
ติดหญิง
ติดหญิง
เดี๋ยวถามนิดหนึ่งสิคือถ้า
อืม
ถามมากๆเลย
เกิดว่าติดหญิงแล้วเรา <laughs> ไม่มีอ่ะแล้วเราปฏิเสธเขาไม่ได้เหรอเฮ้ยฉันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยังลงไม่ได้ไง
อ๋อไม่ใช่ฮะ ยังลงไม่ได้ขึ้นสูงอยู่ไง
อืม
เฮ้ยตูมตาม เชิญยิ้มเหมือนตลกดังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนั้นมีกี่คนอา
โชว์หญิงโชว์หญิงอะไรนะ
ติดหญิงเนี่ยหญิงเนี่ยมีกี่คนหนูว่าไม่ใช่คนเดียวถ้าจะใช้ขนาดเนี้ย
เอาจริง กี่หญิง
ก็หลายอยู่นะเป็นหย่อม
อ๋อเรียก
ไม่
หญิงเป็นหย่อมๆเหรอ
ๆมันเป็นคาเฟ่แต่ละที่ไง
คุณอา อันอยากรู้นะณตอนนั้นที่บอกติดหญิงเขาใช้เงินเยอะคือยังไงอ่ะเขาขอ
อ๋อ
เวลาไปทานไม่ได้ขอหมายความว่า
เลยเหรอ
เราเลี้ยง
เลี้ยงเขาเอาอะไรไหมเอาอะไรไหม
แต่เลี้ยงเป็น10 คนไงพี่อั๋นไปตรงนี้ก็เลี้ยงคนนี้
แล้วเราต้องให้เงินเดือนเขามา
ไม่ต้องหมายความว่าเราไปทีไงเอาอะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลย
อืม
ก็แค่เลี้ยงข้าวแต่เงินมันก็เลี้ยงข้าวไปเร็ว
แล้วมันจะ ทุกที่แล้วเล่นคืนกี่รอบอ่ะ
สุดท้ายถึงขนาดที่มันเป็นข่าวออกมาเลยล่ะว่า
ครับ
ชื่อของเรากลายเป็นหนึ่งในตลกที่ใช้คำว่าแบบตลกตกอับ
อืม
ถึงขนาดที่ต้องมีข่าวว่าเก็บเอาเสื้อผ้าเก่าไปขาย หมดถึงขนาดต้องขอข้าววัดกินมันตามข่าวไหมฮะหรือว่ามันเวอร์ไป
ไม่ได้ตามข่าวเขาลงเยอะไป เสื้อผ้าที่เอาไปขายตลาดนัดตัวละ20 บาทเนี่ยคือผมใส่ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
และเขาเข้าใจว่าไป ที่วัดไปขอข้าวกินเนี่ยไม่ใช่ไปหาพระอาจารย์ท่านก็ให้ของที่เขาใส่บาตรมาหิ้วกลับบ้านไปให้หลาน
อืม อื
โอ
กิน
ม้
ไม่ได้ไปขอตอนนี้แบบว่าอีกคนถามอีกคนไปลงมันคนละแบบ
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยตูมตามตลกตกอับข้าวยังไม่มีจะกิน
แต่ในมุมนั้นตอนที่เราลงต่ำสุดน่ะเราลงขนาดไหนฮะ
ลงจนที่ว่าไม่มีเงินเฉยๆแล้ว
สภาพเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
ไม่มีงาน
แล้วก็มีหนี้
มีหนี้3 อย่าง
แต่ไม่ถึงขนาดว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีข้าวกิน
ไม่มีไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะไม่ถึงก็แล้วมีมาเรื่องหนึ่งของคุณยุ้ย
ค่ะ
ในขณะที่เขาลงว่าตูมตามตกอับนั่นแหละเขาลงไปแล้วไปบอกเขาไม่ทัน
อืม อืม
แต่ขนาดคุณอาบอกว่ามันยังไม่ได้ขนาดตามข่าว
ครับ
แต่ก็เคยถึงขนาดที่คิดสั้นว่าจะไม่อยู่แล้ว
คิดสั้นเครียดมากหนึ่งทำให้ครอบครัวไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าบ้าน
อืม
ตอนนั้นมีลูกมีเมียยัง
มีแล้วฮะมีแล้ว
มีลูกด้วย
โตแล้ว แล้วก็ เครียดจนที่ว่าทำไงดีนะก็ไปซื้อยาเบื่อหนูมา
อืม
กะจะกินทีเดียวแล้วก็ลาเป็นบางคนลาอาจารย์ผมอาจารย์บอกไปทิ้งนะลงขยะอาจารย์ปู่
อืม คือตอนนั้นคิดว่าจะตายเลยใช่ไหม
กินเลยไม่มีงานเรื่องรถเรื่องนู่นขึ้นศาลนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
ทุกอย่างรุมเร้าหมดกินแน่นอนถามอาจารย์ครับผมไปทิ้งซะเพราะท่านเป็นร่างทรง
ค่ะ
อืม
ไปทิ้งซะแล้วก็ตั้งตัวใหม่แล้วเดี๋ยวอารมณ์ดีๆแล้วค่อยโตมา
เชื่อไหม
เชื่อผมก็เอาไปทิ้ง ก็นั่งร้องไห้สักพักตั้งสตาร์ทใหม่ หนึ่งเก็บสองไปงานไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา
อืม
งานใครนู่นนี่นั่นไปหมดได้ตังมาให้ทางบ้าน
ณตอนนั้นเรามองตัวเองรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เราเคยทำไปหรือพลาดไปตอนนั้น
คิดฮะคิดเอ๊ะเราทำไปได้ยังไงแล้วถ้าเราตายคนแล้วคนข้างหลังเขาจะอยู่ยังไง
อืม
ก็เลยไปทิ้งเสร็จปั๊บก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นไปสักระยะหนึ่งก็ดีขึ้น มีงานไหมครับมีงานไหมครับผมได้นะ
ต้องเรียกว่าขออย่างนี้เลยฮะ
ข้องขอเลยรีบจ้วงจ้วงจ้วงแล้วมันจะเป็นผลอนาคตข้างหน้าเนี่ยเอาไอ้เนี่ยมา
อืม
เนี่ย
เขานึกถึง
มาก็มาก่อนเล่นก็ไม่มีปัญหาคุณภาพ
เพราะว่าเท่าไหร่ก็ไปอืม
ไปหมดตอนแรกที่เป็นตอนตอนนี้เคยเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นคิวพี่ก็ต้องไปตอนนั้นจากตอนเป็นคิว
บางทีใช้แค่คิวสองคิวเราก็ไป
ก็ต้องไปเพื่อให้ครอบครัวรอด
อืม
ที่ต้มยำอมรินทร์